สวัสดีครับผม JRY นะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม My Hero One's Justice ภาคสองนะครับ โอเค ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย ก็คือเราเคลียร์เคลียร์ของชิซากิเสร็จหมดแล้ว เราจบฝั่งฮีโร่แล้ว แล้วตอนนี้เราจะไปดูในเรื่องฝั่งวายร้ายกันนะครับผม ฝั่ง villain นั่นเอง โอเค จะเป็นยังไงเราไปดู story กันเลยครับผม โอเค เรามาฝั่งวายร้ายแล้ว อะไร Guidance and Separation ไป
僕はオールマイトとの
หลังจากฉันแพ้การต่อสู้ที่คามิโนคุ
戦いに敗れ、特殊刑務所タルタロスに送還された。
ฉันถูกส่งกลับมาที่คุกพิเศษทาทารัส
負けたよ、オールマイト。しかし君は間違えたよ。
ฉันตั้งใจแพ้นายออกไหม แต่ดูสิ ว่าใครจะล้มเหลวในตอนจบ
先生というのは
งานของคุณครูคือช่วยเหลือนักเรียนของเขา
弟子を独り立ちさせるためにいる。だが君は戦いの果て、
นายลืมไปอย่างหนึ่งนะ
弟子に寄り添う道を選んだ。
นายหมดโอกาสของนายที่จะตายซะแล้วล่ะ
頼りにしてきた死が手の届かぬ場所へ去り、彼は憎悪を募らせる。
หลังจากนี้ฉันช่วยนายต่อไปไม่ได้อีกแล้วอะนะ
彼は真に先頭を歩んでいく。
คนที่จะสานต่อความกลัวน่ะ
仲間もいる。
และความเกลียดชัง
仲間を増やす術も学んでいる。
คือหัวหน้าที่แท้จริง เอ้ย ทุย คือหัวหน้าที่แท้จริง เออ โอเค แต่ว่านายอ่ะต้องไปหาพรรคพวกมามากกว่านี้
大丈夫だ、死柄木弔。
นายจะไม่เป็นไร ชิการากิโทมุระ
経験も憎悪も悔恨も全てを糧としろ。
เอามาให้หมดทุกอย่าง ทำลายทุกอย่าง อะไรวะ น่าจะประมาณนั้นนะ
次は君だ。
นายคืออนาคตของสมาพันธ์
先生がいなくなった。
อาจารย์ไปแล้ว
オールマイト。あのゴミのせいで。
นั่นคือทั้งหมดที่ นี่ ทั้งหมดนี่คือความผิดของเอเวนอลไหม
この腐った世の中を、俺は絶対に許さない。
ฉันจะไม่ให้อภัยแก พลังของแก
残り火は消え、
สัญลักษณ์แห่งสันติภาพจะต้องตาย
平和の象徴は死んだ。
นี่มันแค่เริ่มต้นของจุดจบเท่านั้น
終わりの始まり。
ต่อไปคือตาของเรา
次は。
มาครับ ในเรื่องต่อไป
トガです。
โทกะค่ะ
伊豆くくんのいる雄英高校に来てみました。
ตอนนี้ฉันมาที่โรงเรียน ยู เอ
どうやら仮免試験に向けて特訓中らしいのです。
เพื่อดู หวานใจอิซุคุนั่นเอง
伊豆くくんとまたお話ししたいな。
เออ เขากำลังฝึกอยู่เลยนะ เพื่อที่จะไปสอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปสอบ ไอ้ หรือว่าหลังสอบวะ ที่ไปสอบเอาใบฮีโร่มา แต่ว่าฉันอยากจะคุยกับเขาอีกครั้งจังเลย
でも見つかったらダメですから、
แต่ฉันทำไม่ได้ถ้ามีคนเห็นฉัน
そろそろ離れないとですね。仕方がないのです。
จะดีที่สุดถ้าฉันเข้าไปแล้วก็รีบออกมาน่ะ
伊豆くくん、またね。
แย่จังเลยนะ อิซุคุคุง ไว้เจอกันใหม่
まったく生きにくいです。生きやすい世の中になってほしいものです。
สตาร์คอนเลเวอร์แปลว่าอะไรวะ <laughs> เอ่อ มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมที่ฉันจะเข้าไปถามทุกอย่างเลยนะ
どこ見て歩いてんだクソガキ。ぶっ飛ばすぞ。
ดูทางหน่อยสิยายผมยายผมบอลอยากจะตายมากเหรอ
あれれ？もしかして私、絡まれてる？
อ๋อ นายอยากจะสนุกกับฉันอย่างนั้นเหรอ เอามา เล่นเป็นโทกะฮิเมโกะนะครับ เจ๋งแจ๋วมา
よろしくです。
เอาไม่โดน เฮ้ย หลบก่อน
刺します。
ไฟ
そういうこともできます。
นี่ไงเราเป็น villain แล้ว เราต้องชั่วร้ายนิดนึง ถึงน้องจะไม่ได้ชั่วร้ายขนาดนั้นสำหรับผมก็จะ
痛いだけです。
เฮ้ยบล็อก นี่ไง <laughs> บล็อกอีก นี่ไง นี่ไง นี่
血まみれに。もっ
โดนไปซะ จังนับ
ともっと。
เอ้ย โอ้โหอด perfect อีกแล้ว
日本刺し。
นี่ไง นี่ไง มา มา เปี้ยง เปี้ยง
当たってください。
บล็อก หลบ
威勢だけかい。
痛いそういうこともできます。
นี่ไง นี่ไงเปี้ยงเปี้ยง ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
血まみれに。
บล็อกก่อน เฮ้ย ไอ้ นี่มัน villain ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใช่คนดีนี่หว่ะ บล็อกก่อน นี่ นี่
そういうこともできます。
นี่ไง ไป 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 นั่นแหละสวย
切り刻んじゃうね。
พัสอัลต้า <laughs> ของ villain มันจะขึ้นว่าพัสอัลต้าป่ะวะ โอเค พัสอัลต้า พัสอัลต้า <laughs> นี่ win
ぐちゃぐちゃのボロボロに。
นี่โทกะฮิเมโกะ
バイバイ。
bye bye น่ารักว่ะ
アメージング。
Amazing Rank S อุ้ย story ก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว
すっきりなのです。
นี่เป็นการออกกำลังกายที่ดีนะ
いい運動をしました。
ตอนนี้ฉันอารมณ์ดีขึ้นแล้วล่ะ
あ、
เออ เดี๋ยวก่อนนะ
そうだ。
จะมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ
素敵な遊びをひらめきました。仮免試験に参加しちゃえば、いずくくんに会えます。
อ่า ฉันเข้าไปในการสอบแล้วก็เซอร์ไพรส์อิซุคุคุงดีกว่า
思い立ったが吉日です。
นี่เป็นแผนที่สุดยอดมาก
早速どこかの高校に。
อย่างแรกฉันต้องไปหาฮีโร่
と、
เอ่อ
そういえば戸村くんが雄英に並ぶうざい高校の話をしていましたね。
เออเดี๋ยวก่อนนะที่ โทมุระคุงบอกว่าจะมีโรงเรียนอื่นนอกจาก ยู เอ อยู่ด้วยนี่นา
確か、あんな感じの制服の。
เออ ชุดนั่นเหมือนจะชิเกสึ
月高校。
อืม โรงเรียนชิเกสึนั่นพวกเขา โอเคครับ เรามาดูกันต่อ
止血高校の女の子の血を手に入れたので、仮免試験に潜入することにしました。
<laughs> ฉันเอาเลือดมาจากเอ่อ เด็กในโรงเรียนชิเกสึผู้หญิงคนหนึ่ง
素敵な遊びの始まりです。
เด็กผู้หญิงในโรงเรียนชิเกสึคนหนึ่ง อย่างเงี้ยน่าจะ น่าจะดีกว่า เอ่อ แล้วนั่นฉันก็คือเข้าไปข้างในการทดสอบฮีโร่ อือฮึ ไม่ใช่ว่านายชอบแผนที่กำลังจะมาถึงอย่างนั้นเหรอ
いずくくんどこかな。
เออ อิซุคุคุงอยู่ไหนนะ
さっきは我慢したので
เรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะท
いっぱいお話ししたいです。
ีเดียวล่ะ
ん？なんだかあっちの方が騒がしいですね。
เหมือนจะมีบางอย่างเกิดขึ้นตรงนู้นนะ
あ、あれはいずくく
ฮะ นั่นอิซุคุคุง
ん。なんだか少し上の空。でもかっこいい
<laughs> ถ้าเขาเห็นฉันเป็นคนอื่นแล้วก็
です。血が出てればもっと。
อะไรวะ
それより今行けば二人きり。
ฉันต้องการเรื่องของเขา
早速アタック
แย่จริงเลยโทกะ นี่ไม่ใช่เวลามาสนเรื่องนั้นนะ นี่ต้องเข้าไปโจมตีแล้ว ตอนนี้และและทำให้เขาอยู่คนเดียว แบบอยู่อโลนอะ นี่เปลี่ยนร่างแล้ว
当たった。ダメですよ。ぼーっとしてたら。
<laughs>
でもピンチなのに笑ってるの。
นายไม่ฉลาดซะเลยนะ
変なの。
อะไรวะ แต่แปลกที่นายยังยิ้มอยู่ เอ๊ะ
かっこいいね。
นายนี่ไม่เท่เอาซะเลย มา
消える個性だと思ってる？
สู้กับพระเอกเอ้ย ไม่โดน บล็อกก่อน
私はただ隠れてただけよ。
นี่ไง เปี้ยง เปี้ยง
これは技術。
จำได้ว่าตัวนี้ยังโหดอ่ะ
相手の目と耳から私の存在をそらすの。
พูดจริง ตอนผมเจอตอนที่สู้กับบอทอ่ะแม่งโหดจัดเลยตัวเนี้ย
その瞬間、
ไอตัวผู้หญิงจากโรงเรียนเนี่ย
息を止め、
ดูดิ
何も考えず、潜む、紛れる。何も考えずが難関よ。
บล็อกก่อน พอพระเอกมาก็เก่งได้เรื่องอยู่
コツは、訓練を訓練と思わない。
นี่ไง เปี้ยง
もらい。
ปับ โอ้โห
そら
บล็อก
行くよ。
นี่ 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 อิคุโย
幻。
เปี้ยง บล็อก
アブアブ上げてこ。マジ突撃。
นี่ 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 ปั๊บ ปึ๊บบล็อกเขาให้ ทุ่ม
行くよ。
นี่ไง ต่อด้วย ลูกเตะ
今の。
โอ้โห โหดเกิน
思いっきり。はいと上げて
นี่ นี่ นี่
幻。
นี่ไง
ここは超勝負。そら
โดนไปซะ พัสอัลต้า
割と痛い
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
よ。
เรียบร้อย แต่ไม่ perfect ว่ะ ไม่ perfect อะ เลือดน่าจะลดพอบล็อกนะครับ Win <laughs>
勝利とかマジ歓喜。
นี่ S ป่ะ
アメージン
Amazing New Story ไป
グ。捕まえた。
ฉันจับนายได้แล้ว
あなたはなんでヒーローを志してる？
บอกฉันมาว่าอะไรวะ
名誉、誇り、
ทำไมเธอถึงอยากเป็นฮีโร่ล่ะ
誰のため？
เพื่อเกียรติยศเหรอ หรือว่าศักดิ์ศรี หรือว่าเพื่อใครสักคน
あなたのことが
ฉันอยากรู้เกี่ยวกับเธอมากกว่านี้
もっと知りたいな。
อืม
いたぞ。雄英と止血か。
ออกมาจากตรงนั้นซะเด็กยูเอ
数ならこっちが勝ってるんだ。
แล้วก็ชิเกสึ
まとめてやっちまうぜ。
อืม เราจัดการเขา ประมาณนั้น
せっかく二人だったのに学生さんたちに邪魔されてしまいまし
ไม่ยุติธรรมเลยนะ ฉันอุตส่าห์หาเวลาอยู่กับเขาสองต่อสองได้แท้ๆแต่ต้องบอกลากันแล้วล่ะ
た。ここでバイバイと見せかけて、今度は助けに来たお茶子ちゃんになりきって、
ฉันจะไปหาโอชาโกะจังแล้ว
いずくくんにアタックです。
เพื่อมาช่วยเขา แล้วก็โจมตีเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะได้ตกใจ อ๋อ มันเป็นแผนหมดเลยเนี่ย ย้อนกลับไปดูของฝั่งฮีโร่ได้นะครับ
大丈夫？こっちに早く！
เธอโอเคใช่ไหม อยู่นี่ มานี่แล้วเข้า
足場が
พื้น
落ちる。
ฉันจะตก อืม เนื่องต่อเนื่อง
ありがとう。ごめんね。
ขอบคุณนะ โทษที
下手こいた。
ฉันพลาดน่ะ
うん。いや別に
ไม่หรอก นี่มันจริง
そんな。それより
เอ่อ
ひょっとして止血の人ですか？
ถ้าให้ผมเดาแล้วก็ คุณคือคนที่มาจากชิเกสึใช่ไหม
気づいて助けたってことは
ถ้าเธอช่วยฉันทั้งที่รู้อยู่แล้วแล้วก็
逆に利用しようとしたの？
เอ่อ แปลว่าเธอกำลังจะ ใช้ฉันทำอะไรสักอย่างใช่ไหมล่ะ
そこまで頭回ってません。
เปล่า ผมไม่มีเวลาให้คิดน่ะ
でもよかった、結果的に。
ผมทำมันไปโดยอัตโนมัติ
うららかさんじゃないならなおさら浮かんだりできないから。
เพราะว่าถ้าไม่ใช่คุณอุรารากะ
あのまま落っこちてたら
คุณไม่มีทางที่จะกลัวการตกลงมาที่พื้นได้
確実に背中を痛めてた。
อะไรประมาณนั้นน่ะ อ่า ฉันเข้าใจละ
なるほど。それが君の理由なんだね。
เธอเป็น เธอเป็นคนดีนี่เอง
もっと教えてほしいな、君のこと。
ได้โปรดบอกฉันเกี่ยวกับตัวเธอมากกว่านี้สิ ทุกอย่างเลย
君は誰でも助けるの？
แปลว่าเธอช่วยทุกคนอย่างนั้นเหรอ
境界は何をもって線を引く？
หืม ประมาณนั้นเหรอ
デク君、大丈夫？
deku คุงไม่เป็นไรใช่ไหม
また邪魔ですか。
เด็กนักเรียนหน้าโง่
仕方ないです。
มาขวางทางฉันอีกแล้ว
今度こそ撤退です。
<laughs>
いいとこだったけど、残念。
แย่จริงเลยนะ
本当に、本当に、
ฉันอยากจะคุยกับเธอมากกว่านี้
もっと話したかった。
มากกว่านี้อีก แต่ว่ามีคนอยู่รอบๆมากเกินไป
でもこれじゃあもう無理ね。
อุรารากะโอชาโกะ
残念。
เขาเชื่อในตัวเธอมากเลยนะ
うららかお茶子さん、
เธอรู้หรือเปล่า
とっても信頼されてるね。
นี่ ก็เขาพระเอกนางเอกอะ
試験も終わり、素敵な遊びは終わってしまいました。
การสอบจบแล้ว แล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากเลย
いずくくんの血を手に入れることもできたので
และฉันได้เลือกตัวอย่างของอิซุคุคุงมาด้วย
満足です。
นั่นคือโบนัสเลยแหละ
田村くん喜ぶかな。
ฉันหวังว่าโทบุระจะมีความสุขเหมือนกันนะ มาต่อ
オールマイトが朽ちてから半月が経った頃、
เอ้า เสียงอย่างนี้ เอ่อ
勢力拡大を狙い、
จำนวนของสมาชิกในสมาพันธ์เพิ่มขึ้นปะ
俺らは各地に分散し、仲間集めに奔走していた。
หลังจากที่ออไม้สูญเสียพลังของเขา อืมเราพยายามเอ่อรวบรวมคนเข้ามามากขึ้น ประมาณนั้น เฮ้ยเฮ้ยดาบี้
なんだてめえ、気持ち悪い顔しやがって。何見てんだ、殺すぞこれ。
แกมันใครกันหนัง ไอ้หน้าบาดแผลเยอะเหรอ ใช่ปะมองหน้าเดี๋ยวฉันก็ฆ่านายซะหรอก
雑魚か。
พูดจบหรือยัง
威勢だけのチンピラをいくら集めたところで、
เดี๋ยวฉันจะให้ดูว่าการต่อสู้จริงๆอะมันเป็นยังไง
リスクが増えるだけだ。
ไป อุ้ย ได้เล่นเป็นดาบี้สักที มา
さてどうするか。
นี่ไง เปี้ยงไม่ไม่เป็นไรเลยวะบล็อกบล็อกบล็อก
どうだ。
威勢だけかい。
仕方ねえ、やるぞ。
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นคือทั้งหมดแล้วเหรอโอ้ยไฟสีฟ้าโคตรเท่
雑魚。
เหมือนยังกระติดเบิร์นอุ้ย อ้าว โอ้ย โอ้โห
やるな。
ดาบี้ ขอโหดหน่อย
やるぞ。遅えな、乗るぞ。
นี่ไงบล็อกบล็อกบล็อกก่อน
どう仕方ねえ、
นี่นี่เปี้ยง
雑魚。綺麗。
ไป
お前邪魔。
ไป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 อ๋อมันชาร์จได้
ゴミらしく
ประมาณนั้นปะ
やるぞ。
บล็อก มานี่ ไอ้มีดอีกอะ
どうだ。
นี่ นี่ นี่ไง
避けれる。
เปี้ยงโอ้ยดาบีแม่งเอาจัด
燃えてるぞ。
นี่ไง นี่ไงอุ้ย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 โคตรแรง ไป
追い詰めてやる。
ดาบีพัสอัลต้า ไอ้เหี้ยโดนสวนเอาเห็นทำไมตายดาบี้บังอาจมาก ตายไปซะ โอ้โหเอ้ย จะเห็นทำไมตายดาบี้อยู่แล้ว วิน
ゴミならせめて薪となれ。
นี่โอ้โหโคตรเท่อะเลือกยากเลย เอาใครเป็นภาพปกดีวะ ดาบี้กับฮิเมโกะ
Excellent。
ผมขอเป็นฮิเมโกะแล้วกันนะ คลิปเนี้ย ของจริงเลยวะ
俺らが求めているのは
อืมฮึ
経験豊富な少数精鋭。
เราหาคนที่มีประสบการณ์สูงๆเพื่อเพื่อเข้าตี้
いたずらに力を振りまくチンピラ。
มันจะดีกว่าถ้าให้พวกมันเข้ามาในทีม
これはいらねえよな。
แต่น่าเสียดายจริงๆเลยนะ นายไม่ใช่คนที่ฉันต้องการว่ะ
伏せろ。
ตายไปซะ
ゴミならせめて
นายนี่เป็นเชื้อเพลิงที่ดีจริงๆ
燃えて俺の薪となれ。
ไฟเป็นเชื้อเพลิงที่ดีให้กับไฟฉันจริงๆเลย โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part แรกสำหรับฝั่งสมาพันธ์ villain นะครับผมเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม